สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวฟาร์มประเทศไทยทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Farming Simulator 22 กับ Gameline Enterprise วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดไฟฉุกเฉินบนหลังคารถ ก็อีกเช่นเคยนะครับ ตามคำเรียกร้องที่คุณผู้ชมทางบ้านขอเข้ามาว่าเปิดไฟฉุกเฉิน เปิดไฟสีเหลืองบนหลังคารถเนี่ยทำยังไงนะครับ อ่า อ่ะ อันดับแรกก็ให้เราซื้อรถก่อน ซื้อรถมาคันหนึ่ง นี่นะครับ เห็นไหม เปิดไฟฉุกเฉินบนหลังคารถ อันนี้เปิด อันนี้ปิดนะครับ วิธีการเปิดไฟฉุกเฉินบนหลังคารถเนี่ย ให้เรากดปุ่ม Home บนคีย์บอร์ดนะครับ ปุ่ม Home ปุ่ม Home นี่นะครับ ปุ่ม Home นี่นี่นี่ปุ่ม Home กดปุ่ม Home กด กดหนึ่งทีปุ๊บ เห็นไหมครับ ไฟฉุกเฉินติดแล้ว แล้วก็กดอีกหนึ่งทีปุ๊บ เห็นไหมครับ ไฟฉุกเฉินดับแล้วครับ อ่า ปุ่ม Home อยู่นี่นะครับ ปุ่ม Home นะครับ เอาเปิด เห็นไหมครับ อ่า อ่ากดอีกทีนึงปุ๊บ ก็จะเป็นการปิดไฟนั่นเองครับ ในกรณีที่คีย์บอร์ดของเราเนี่ยไม่มีปุ่ม Home แล้วเราจะทำยังไง ก็ง่ายๆครับ ให้เรามาที่ Keyboard Setting ตรงนี้นะครับ อ่า Keyboard Control ให้เรามาที่โหมดนี้ อ่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนปุ่มตั้งค่าใหม่ คือตอนนี้เนี่ยในตัวเกมอ่ะเขาตั้งค่าให้ปุ่ม Home เนี่ยเป็นปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินบนหลังคารถ แต่ถ้าคีย์บอร์ดของเรา เราอาจจะเล่นในโน้ตบุ๊ก หรือว่าเราอาจจะมีคีย์บอร์ดขนาดเล็ก ซึ่งคีย์บอร์ดบางตัว คีย์บอร์ดบางตัวเนี่ย มันไม่มีปุ่ม Home มาให้ ดังนั้นเราต้องมาตั้งค่าใหม่ ก็คือมาเปลี่ยนปุ่มเปิดใหม่ ในกรณีนี้ผมจะขอตั้งปุ่มเปิดใหม่เป็น อ่ะ Alternate Z ก็ได้ อ่า นะครับ อ่า คราวนี้เราก็มาดู กด Alternate Z ปุ๊บ เห็นไหมครับ อ่ะ ติดแล้ว นะครับ ปุ่ม Alternate Z พอเราตั้งค่าปุ่มเสร็จก็ให้กด save ด้วยนะครับ กด save ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่กด save ถ้าเราไม่กด save เนี่ย เดี๋ยวพอเราออกเกมเข้ามาใหม่ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่ม home ใหม่นะครับ ก็ให้กด save ด้วย หรือว่าเราจะตั้งค่าสองปุ่มก็ได้ อ่ะ ปุ่มแรกให้เป็นตัว home ใหม่ แล้วก็ปุ่มที่สองก็เป็น Alternate Z นะครับ ตอนนี้เราก็เปิดไฟฉุกเฉินได้สองปุ่มแล้วนะครับนี่ อ่า นี่นะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย หรือจะกด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆได้จากทางช่องของเราก็เชิญกด Subscribe ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวจากลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ